ก็สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้ก็วันนี้ก็ เออวันนี้ก็มาเจอกับส้มๆอีกแล้วนะคะกับเกม Candy ครั้งที่หก ก็ นี่มีตังหกหมื่นนะหกหมื่นนะหกหมื่น ก็สูตรส้มก็คือสองพันสี่นะคะอย่ามากกว่านั้นแล้วก็อย่าน้อยกว่านั้นนะไม่งั้นไม่แตกนะ ไปเลย รอบแรกโอเค ไปต่อฟ้าเออสวย ส้ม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 ลงมา อืมชมพูไปต่อเลยเออ ขอชมพูชมพูซองอีกยะ ชมพูชมพูลงมาชมพูซอง ไม่เวน ในเริ่มต้น หนึ่งนาทีแรกแตกไปแล้ว ไปต่อ ไอ้ส้มเล่นสองพันสี่ดีกว่าแบบ ส้มรู้สึกว่า อยากเล่นน่ะ ไปต่อ อุ้ย อุ้ย ที่จริงอ่ะส้มได้กำไรไปแล้ว ได้กำไรแล้ว แต่ไม่เลิก อุ้ย ส้มต้องเปลี่ยนนะนี่จริงว่ะถ้าแบบว่าถ้าแตกแล้วเราต้องเปลี่ยนแบบว่า เปลี่ยนให้เยอะกว่าหรือไม่ก็น้อยกว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าส้มว่าเปลี่ยนให้น้อยกว่าดีกว่า <laughs> ไปต่ออุ้ย อุ้ย ไม่ใช่ละไปต่อ ชมพูฟ้าฟ้าลงมาฟ้าอือหือส้มกันไว้ทำไมอ่ะ เฮ้ย ไปต่อ แสนแสนส้มจะหมดแล้วนะ แสนส้มจะหมดแล้วนะไปยังชมพูลงมาลูก อืมไม่ได้ตามที่หวัง เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ย ชมพูชมพูชมพู อุ้ย ขอชมพูชมพูชมพู อุ้ยถ้าชมพูมาฝั่งนี้นะเมื่อกี้ปัง อืม อุ้ย เขียวฟ้าเขียวฟ้า ไม่ได้เพื่ออะไรอ่ะ ไปต่อ เฮ้ย ดอกสุดท้าย อืมสปินสปินอุ้ยไอ้เหี้ยเอาลงมาอีกอันนึงอันนึงขอร้องขอร้องอุ้ย ยังลุ้นยังได้ลุ้น อะโถเอ้ย ได้กำไรแล้ว สี่หมื่น เฮ้ยปกติ ส้มได้กำไรห้าหมื่นนะ แต่ว่าก็วันนี้ขอสี่หมื่นละกันอะ รู้สึกแบบว่า มันแตกตั้งแต่ต้นแล้วอะเราก็ต้องเลิก ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า